สวัสดีตอนเช้าๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูแปลงเกษตรนะคะ ผสมผสานปลูกผักสวยๆ งามได้แบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้ค่ะมีคน รดน้ำให้นะคะ อันนี้คุณแม่เราเองนะคะ ตอนเช้าๆนี่ ขยันมากเลยนะคะ รดน้ำผักรดน้ำต้นไม้ สวนผสมผสานค่ะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งนะคะ สี เขียวก็จะเหลือน้อยหน่อย แต่ก็ยังพอให้ได้เห็นนะคะ คนแก่ออกกำลังกายช่วงเช้าๆแบบนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ตอนนี้แดดก็เริ่มออกบ้างแล้ว อ้าว อันนี้นั่งนะคะ นั่งพักเฉยๆ ไม่ได้เหนื่อยนะคะเนี่ย <laughs>